ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงต้องน่ากลัวอย่างนั้นนะครับ เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ FTG.TV Factorgamer TV นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่เกม Passing Pineview Forest นะครับผม เป็นเกมแนว Horror สยองขวัญกระสั่นกระจาด กระจาดแตกน้ำหมากกระจายขากทุยสเลด number one muffin นะครับ <laughs> นะครับโอ้โหมาซะเยอะเลย พูดให้กบมันกบมันกบความกลัวของตัวเองไปนะครับผม เกมนี้นะครับก็ได้รับการ cast จาก นัก cast เกมอันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ไปแล้วนะครับผม ผมก็เลยมาลองบ้างนะครับผมว่า มันน่ากลัวขนาดไหนนะครับผมก็ ที่แน่ๆก็ผมไม่เคยเล่นเกมแนว horror มาก่อนครับผม อันนี้อาจจะเป็นเกมเกมเดียวที่ผมเล่นเป็นเกมแรกและเกมสุดท้ายที่ผมจะเล่นในเกม horror นะครับ <laughs> พูดเวอร์ไปเนาะเออโอเคครับ ก็จุดมุ่งหมายของเกมน่าจะประมาณว่าให้หาหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านน่าจะชื่อหมู่บ้าน Pineview Forest หรือเปล่า หรือ Pineview Forest เป็นชื่อป่า เอ๊ะ ยังไง ไม่เข้าใจอะไรยังไง <laughs> นะครับ ก็ นี่ครับ ก็ตามคำสั่งของเกมนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ follow the path through Pineview Forest on until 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 the end นะครับผม มันก็จะถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะครับ แต่ว่าต้อง ต้องไปอย่างเงียบๆนะครับผม be quiet be quiet otherwise otherwise เพราะจะมีใครบางคนที่จะจะอะไร take your will take your คือจะจัดการคุณนะครับ good luck โอ้โห แม่ง ผมนี้แบบกลัวจนตัวสั่นเลยครับ โอเคครับ new game กันครับ บ่นมาเยอะแล้ว Passing Pineview Forest เอาโอเค อืมโอ้ยเข้ามาแม่งก็แบบ น่ากลัว อุ้ยน่ากลัวมากเลยครับ จริงๆ ผมพูดเลย อ่า ยังไงครับ จังหวะนี้ ตรงนี้นะครับก็ texture ต่างๆ ก็ ถือว่าผมปรับในแบบ medium นะ ไม่ได้ปรับ สูงอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับ ขนาดปรับ brightness แบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวฟุ้งฟิงแล้วนะเนี่ย ก็ยังแบบ โอ้ย ยังมืดตึ๊บอยู่ ยังไม่มีความสว่างเลย แล้วไฟฉายนะครับ ดูครับ แม่งก็ส่องแค่เนี้ย โอ้ย พระเจ้า โอ้ยห้อย มาครับ ลุยกัน
เงินแดง
นี่ผมเล่นกับเมดผมอีกคนนึงด้วยนะครับผม ขอเสียงว่านหน่อยครับ <laughs> ได้ยินปะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้ยินครับ โอเค
แล้วแต่เลย
<laughs> นี่ครับ โห ท่านผู้ชมครับ ผมพูดเลยว่าผมใส่หูฟังข้างเดียว อีกข้างหนึ่งไม่ได้ใส่นะครับ น่ากลัวจุงเบย ค่อยๆเดินดีกว่าครับ เราทำอะไรเราจะก้มหน้าก้มตา เราเป็นคนแบบไม่เงยหน้านะครับ อะไร
ก็ดูไง
อ๋อ เล่นกันสองคนนะครับ จังหวะนี้ เอาเอาไมค์เถิบไมค์มา มาพูดด้วย พูดหน่อย เร็วๆ
ไม่มีอะไรจะพูด
ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรจะพูด
เตรียมตัวกรี๊ดอย่างเดียว
เดี๋ยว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  ไม่เจออะไรหรอก
ไปไม้ที่ต่ำไป
เชื่อผม อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ผมไม่กล้าเปิดไฟฉายเท่าไหร่ เออเปิด เปิด ใจดีสู้เสือ เปิด เปิด แล้วผมก็ได้ยินเสียงอยู่คนเดียวดิครับ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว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  มันบ่ใช่ มันบ่แมนดอก อุ้ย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 เดี๋ยว ตั้งขวดดีๆหน่อย โว้ย ผมแล้วน่ากลัวเลย
คนอะไรกลัวคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้จิตมันอยู่ในช่วงที่แบบ เขาเรียกว่าไง กำลังสงบนะครับ เดี๋ยวผมก็ชิอุ้ยอุ้ยเสียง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 มันจะมาก็มา อุ้ย ถึงทางแยกแล้วครับ อ๋อ พอถึงทางแยกปุ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนน่ะ เฮ้ย แถวนี้อะ เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย กูวิ่งละ ไม่ได้แดกกูหรอก ขวาร้ายซ้ายดีครับ เจอหมู่บ้านแล้วครับ ให้เข้าไปไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยเสียง เสียงอะไร เจอหมู่บ้านครับ โอ้ย วิ่งต่อไปครับ ใจเย็นใจเย็น เอ้ย เสียง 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 ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอานะลูก ไม่เอานะลูกนะ ทำไมเสียงมันน่ากลัวอย่างเงี้ย เกมอย่างเงี้ย โอ้ย เสียงครับ เสียงอะไรลับๆในพงหญ้านะครับ คนแอบมามีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้ย ทำมาแอบมีอะไรกันในป่าตรงนี้ก็จะเกินไป เดี๋ยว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 ไม่เอาว่านไม่เอา กลัว อย่าแกล้ง กลัวจริง พูดเลย นะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆครับ ลึกๆแล้ว จังหวะนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ผมได้ยินเสียงเหมือนแบบ มีคนเดินตามอ่ะ ถ้ามืดก็ขอไปนะ ไม่กล้าเปิดไฟฉายวิ่งแล้วกู อ้าย วิ่งแล้ว วิ่งแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า ถ้า game over เนี่ยเอ้ย ทางแยกอีกแล้ว เอาไงครับ ขวาบ้างครับ เฮ้ย มันเดินในเขาวงกตน่ะ ที่มันแบบ อะไรเงี้ย โอ้ย ถ้า game over ผมเลิกเล่นเลย ผมพูดเลย จังหวะนี้ เดี๋ยว เสียงหญ้าอะไรจุบจับจุบจับ เฮ้ย ถึงโบสถ์แล้วครับ โอเค ต่อครับ เฮ้ย ทำไมมันกระตุกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมึง อย่านะ เดี๋ยว เฮ้ย รูปปั้น เฮ้ย ดนตรีแม่งเล้าเหลือเกินครับ เดี๋ยว อย่าเล้าหรือ อย่านะ โอ้ย ยังไงครับ ขวาร้ายซ้ายดีครับ ต่อครับ โอ้ย โอ้แล้วเนาะ ทำไมผมต้องมาทำอะไรทรมานตัวเองจิตใจอย่างเงี้ยด้วย ผมก็ไม่เข้าใจ เย็ดแม่ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย game over แล้วไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับ ผมขอไม่สู้ต่อได้ไหม จังหวะนี้ โอ้ยเมื่อกี้ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอเคนะครับ ผมพูดไปแล้วว่า โอ้เหนื่อย ถ้า game over นะครับ เดี๋ยวผม <laughs> ขออนุญาตไปทำเนื้อทำตัวทำใจนะครับผมก็เกมนี้ก็สนุกมากเลยครับผม <laughs> สนุกบ้าอะไรก็ไม่รู้ ก็น่ากลัวไปอีกแบบนะครับ โอ้หัวใจเต้นตึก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 เลย นะครับ ก็ ถือว่า mission ไม่สำเร็จนะครับ ผมก็ได้แค่นี้จริงๆครับสำหรับใครที่สนใจหรือ อยากจะลองทดสอบความความกลัวก็สามารถโหลดได้นะครับใน Steam นะครับ ชื่อเกมนะครับ Passing Pineview Forest นะครับผม เป็นเกมโหลดฟรีนะครับผม ก็คำเตือนนะครับก็สำหรับใครที่มีปัญหาในการโรคหัวใจนะครับ หรือเป็นพวก ที่ตกใจง่ายแบบ ถึงขั้นแบบช็อกอะไรอย่างนี้ก็อย่าเล่นนะครับ แล้วก็เด็กสตรีที่มีครรภ์ก็ก็อย่าเล่นนะครับผมเพราะว่าเป็นเกมที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรอัตราการสูบฉีดของหัวใจ มัน มันมันเต้น <laughs> นะครับผม ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคนะครับผม see you ครับ เจอกันนะครับ เกมใหม่นะครับ ไม่เกมนี้แน่นอนครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บนะ จุ๊บจุ๊บ